ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານ. ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຫາເຫັດປວກ ບ່ອນເກົ່າບ່ອນທີ່ເຮົາເຄີຍເອົາ ເພາະວ່າເຫັນຢູ່ລາວມັນອອກ ກໍເລີຍຊວນອ້າຍມາດມາເບິ່ງອີກວ່າມັນຊິອອກອີກບໍ່ ເພາະວ່າບ່ອນບາງກໍມັນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກເບິດ ກໍເລີຍຊວນອ້າຍມາດມາຫາອີກ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຈະໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມັນຊິອອກບໍ່. ເຫັນຢູ່ລາວມັນອອກ ກໍເລີຍຄິດພໍ້ວ່າມາຫາເບິ່ງກ່ອນນະ ຢ້ານມັນອອກອີກ. ແມ່ນ ເມື່ອວານນີ້ຝົນຕົກ ແລ້ວກໍມັນເອົ້າຫັ້ນນະ ຊ່ວງຄືເຫັດຊິອອກ ເລີຍພາກັນມາຫາ. ເຮົາກໍຈະຂີ່ລົດໂຄ້ງໄປຈອດຢູ່ໃກ້ກໍໄຜ່ ຕົງທີ່ບ່ອນເຮົາຫາເຫັດເລີຍ. ທາງນະ ຝົນຕົກແຮງແລ້ວນະ ມັນກໍເລີຍ ທາງມັນກໍເລີຍຈືນ. ແຖວນີ້ກໍປ່າເຫັດເດັ່ນກັນ. ໂອ້ ທາງມັນວ່າປີກາຍແມ່ນບໍ່? ເຮົາກໍໂຄ້ງທາງນີ້ໄດ້ບໍ່? ເນາະ ມັນພາຍ່າງລົງມາຍັງດີກວ່າເນາະ. ເອົາ ຝັ່ງໃດກໍໄຜ່.
ລົດຫຼັງໃໝ່ເລີຍ.
ນ້ອງນີ້ນ້ອງບໍ່ກ້າໄປແລ້ວ ຢ່າງເงี้ຍ ຄ່ອຍໆໄປ.
ບັນຍາກາດມັນໃນປ່າ
ເມື່ອວານເຮົາໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໄລ່ຕົວນີ້ບໍ່?
ຫາໜໍ່ໄມ້ໄລ່ປີກາຍ. ທາງແຫ້ງ
ที่จริงทางมันก็จะแห้งนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมา มันก็เลยจื้นอีกนะ แต่รถก็เที่ยวไปเที่ยวมา ทางมันก็เลยจื้นเลย
โอ้ย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะฮอดป่าหน่อไม้แล้ว เพิ่นตั้งจงทางกันไว้
เออ
โอ้ ถ้าไปเฮ็ดคลองมันได้สามคลองมัน
สามคลอง
โอ้ย ดีได้ละจงทาง หรือว่าจงฮอดกอหน่อไม้เลย ลุ้นนำกันว่าเห็ดมันจะออกอยู่บ่ <laughs> มาไปลุ้นนำกันว่ามันจะออกอีกบ่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดป่าหน่อไม้ ตอนที่เราเอาเห็ดมานั่นแหละ
มุ่นอุ้ยปุ้ย ภาพรถล้างมาใหม่ๆ เรื่องมันออกบ่ เออ หน่อไม้ไม่ออกคักเนาะ
นั่นแหละ อ่อน บ่ได้เฮ็ด เฮาก็เอาหน่อไม้มาต้ม
ไปเบิ่ง มีแต่หน่อใหญ่ๆ มันบ่ออกมันบ่พางอยู่หม่องเก่า เห็ด อยู่ลาวกับอยู่ไทยคือกันบ่ อยู่ลาวออก โอ้ย หลายคัก ไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นปะ พุ้น มันสิออกใหม่บ่
อยู่ลาวเห็ดกำลังออกหลายเลยแหละ อยู่ลาว แต่บ่ฮู้อยู่ไทยมันสิคืออยู่ลาวบ่ มันสิออก
เนาะ ออกหลายๆ เนาะ
ดินมันก็ซุ่มอยู่ได้ล่ะเนาะ
ซุ่มอยู่ บ่มีเนาะ
มีฮอยหยังเด้อ ฮอยหยัง
ฮอยหมาดิ
มันมีอยู่แค่
หาอยู่ เอ๊ะ บ่คือของเขา
เงียบปิ๊บ บ่ออก หรือว่าเพิ่นหากระตกมันบ่ออกเลย ເອົາໄມ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັດ ເຮົາກໍເອົາໜໍ່ໄມ້ມາຕົ້ມ. ຄິດວ່າມັນຈະອອກຢູ່ແລ້ວ. ແມ່ບອກວ່າໄປຫາກ່ອນເດີ ຊັ້ນນັ້ນ ເອົານັ້ນລະມັນບໍ່ທັນອອກເບິດ ຍັງບໍ່ອອກຢູ່ແລ້ວ. ຍາມເກົ່າຍາມໃໝ່ບໍ່ອອກ.
ເຫຍພັງ. ສັ່ນໂພດບໍ່? ນີ້.
ເອົາມາຕົ້ມ.
ຫ່ຽວແລ້ວມື້ນີ້.
ສະຫຼຸບແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຫັດ ເພາະວ່າມັນ ໜ້າຈະບໍ່ທັນອອກ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງກັບບ້ານແລ້ວ. ຕົ້ມຫ້າຫົກໜໍ່ ເອົາມາຕົ້ມກິນກັບປົ່ນກັບແຈ່ວ.
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่าน ตอนเช้ามื้อนี้เฮาก็ออกมายามเบ็ดที่เฮาใส่ไว้มื้อวาน ออกมายาม บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ ลองไปลุ้นนำกัน มื้อนี้น้องซันวาก็ออกมานำ มันบ่กินมันมา
มันลอยตัวน่ะ เสียบลงไป
เนาะ มันโนนโพดเนาะ
อ้ายถือกล้องให้นะ
มันโนนโพด
น้ำมันลด
น้ำมันลดเด้
เอาเสียบลงลด มันก็บ่กิน ไป อ้ายถือก็ได้ นี่ก็น้ำ
น้ำมันลดอ้าย
น้ำมันลดตัวนี้
แม่น เฮาใส่สูงโพดเนาะ พุ้นเนาะ ตัวนั้นก็สูงอีก เฮาใส่สูงโพด น้ำมันลด
น้ำมันลด มาใส่พอดีเลย เพราะว่าน้ำมันลด ได้ปะ
มันสูงโพด เพราะว่าเฮาใส่พอดีแล้ว แต่ว่าน้ำมันลดลงแหม ใส่ต่ำๆ ไป
หันไปมากนะ
สูงง่าย อันนั้น น้ำมันลดลงมาเห็นบ่ วันนั้น มันห้อยน้ำเมื่อวานเลย มันต้องใส่ข้างล่างนี้ก่อนนะ
นี่ไง พอดีละตรงนี้ นี่คือบ่กินเลยวะ
ไม่กินเนาะ
นี่ก็บ่ร้อน <laughs> แอบกิบแท้วะ นี่ก็ นี่เด้ อันนั้นเลย ปลาคือว่ากินเบ็ดวะ เลียเบิดเลย น่ะ เห็นบ่ นี่ เหลือเบิดซุโต
แม่น เหลือ ตัวนี้ก็เหลือ ตัวนี้ก็เหลืออยู่ ตัวนี้ก็เหลือ สรุปแล้ว
เอาเถอะ
สรุปแล้วบ่ได้ มันบ่กิน ปลาบ่กิน ยังเหลือมันซุอันอยู่ เนี่ย แค่นี้แม่นบ่ แค่นี้แม่นบ่
ส่ำนี้ตั๊ว ไป
ไป บ่กินเนาะ
อันนี้ร่อนบ่นี่
บ่ บ่ร่อนเด้ล่ะ
เป็นจั่งซี้
นั่นแหละ ปกติเฮาใส่เฮาได้เนาะ
มันก็บ่กินคักโพด
แม่น บ่กินจักอันเลย บ่กินจักหลางเลย
บ่ร่อนบ่หยังเลยแหม
แม่น
เรื่องปลาบ่มีบ่ คือมีเงินบ่กิน ปลาลงห้วยบ่
เพิ่นใส่มาได้คือได้สินะ บ่ได้ เอาแยงมาใส่เป็นอย่างดี
เหยื่อปูนก็ใส่เหยื่อปูนะ
เนาะ ปีกายนี่เฮาก็ใส่เหยื่อปูได้ล่ะ
แม่น
ปีกายนี่ อะไรคะ คือว่าเฮาบ่ใส่นำไฮ่นาบ่
เดี๋ยว ไฮ่นาก็บ่กินคือว่า
บ่กิน
สะอาดเลยเสียดาย
เนาะ เห็นบ่อนบัวบะบัวบะอยู่ บ่กินเบ็ด บ่อนซื่อๆ แต่บ่กินเบ็ด
โอ้